สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบริเวณที่พ่อใหญ่เฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะอ่าตรงนี้นะคะสถานที่นี้ก็คือบริเวณที่เขาเพาะเลี้ยงปลาแซลมอนเนาะค่ะแล้วก็มื้อนี้เรือพ่อใหญ่นะคะก็ได้มาทำการถ่ายเทนะคะเอาน้ำหมักจากปลาที่ตายแล้วเนาะค่ะที่เขาหมักไว้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่าก็จะมาถ่ายเทต่อนะคะลงเรือที่พ่อใหญ่เฮ็ดงานอยู่นะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะจะสูบออกจากแท็งตรงนี้นะคะแท็งสีขาวเนี่ยเนาะแล้วก็เอามาใส่ในเรือที่พ่อใหญ่อ่ามารับเนาะค่ะก็จะสูบลงใส่แท็งนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้ำเอ่อหมักปลานะคะน้ำของปลาที่ที่เอ่อปลาตายแล้วนะคะเพิ่นก็จะมาหมักนะคะมาหมักไว้ก็จะได้น้ำแบบนี้นะคะแล้วก็พ่อใหญ่ในเรือที่พ่อใหญ่เฮ็ดงานอยู่ก็จะเอาน้ำตรงนี้นะคะไปอ่าส่งให้อีกบริษัทหนึ่งเนาะค่ะ
Inside this have food for pla, for fish, pan pla, and they pump it for this line here and go in this line and all the way where the salmon live inside and go automatic. Go run and run and give them up. So now we come with this from fish to factory. Uh, many, many tank with dead fish in. And inside here they cook it and make น้ำมันปลา fish oil. Yes. Uh, many, many tank here, big one. Only for dead fish. And down in the boat we have big pump. Pump it up from this tank. This tank here, yeah. I have many, many. Yeah. And go, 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 go. All the way.